ว่ายังไงนะครับ wawa ทำอะไร
เด้เด้เด้เอา เด้ทำเป็นนักนะ
wawa ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ทำไม่ดี
เดียก็อยู่นั่นไงแม่บังดีไว้อยู่ wawa ทำอะไรถึงมันกลายเป็นขี้ตมครับ
นะครับเอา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 ก้อนหินใส่เอาเอาเอาดินใส่เยอะๆมันก็จะกลายเป็น ขี้ตม
แล้วก่อนหน้านี้มันเป็นอะไรอะครับ
ก่อนหน้านี้มันเป็นขี้ตม
ไม่ใช่ก่อนจะใส่ขี้ตมไปเนี่ยมันเป็นอะไรครับ
ก่อนจะใส่ขี้ตมมันก็อยากเป็นน้ำอีกแล้วแต่ต้องใช้เยอะๆถึงมันจะเป็นขี้ตม
โอ้เหรอครับ แล้ววาสามารถปั้นได้หรือยัง
ปั้น เราแตะคนได้
แล้ววาทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
สองสามขี้ตม
ขี้ตมอะไรอะครับ โอ้โหโอ้โห มันเหมือนช็อกโกแลตไหม มันเหมือนช็อกโกแลตไหมครับลูก โอ้โห แต่ละคนคนละมุม พี่วาสนุกไหมครับ
สนุก
อืม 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 ปั้นเข้าไป ปั้นเข้าไป <laughs> เออพอมันรู้ขึ้น <laughs> พอรู้ขึ้นหน่อยเอาแล้วทีนี้ จากที่เคยง่ายง่าย เอาอะไรก็กินหมด
แม่แม่เรากุ้งกิ่งนะ
ฮะ
กุ้งกิ่ง
กุ้งกิ่งทำไมครับลูก
ไม่ใช่เรากุ้งกิ่งกินไหม
กุ้งกิ่งก็กินข้าวสิ
ไม่
หืม
ไม่ใช่เราเวลาเราฟังกันนะกุ้งกิ่งตอนนั้นแล้วกุ้งกิ่ง
อ๋อกุ้งกิ่งไม่กินข้าวใช่ไหม
ใช่ตอนช่วงกุ้งกิ่งกุ้งกิ่งท้องผูกไง
อ๋อท้องผูกใช่ไหมกุ้งกิ่งไม่กินอะไรถึงท้องผูกครับ
ใช่ ไม่กินข้าว
ไม่กินผักใช่ไหม
ใช่
อ๋อแล้วกุ้งกิ่งก็ถ่ายยากเลยใช่ไหมกุ้งกิ่งจะรู้สึกปวดอะไรครับ
ตัดท้อง
ใช่โอ้ทำไมมันเละตุ้มเป๊ะดีจังเลย วานวดแป้งเหรอ ไหนยิ้มปิ้งให้คุณแม่ดูสิยิ้มปิ้ง thanwa อะไร
thanwa
คิดอะไร
thanwa คิด
จุ๊บ ไหนทำหน้าหล่อสิ ทำหน้าหล่อทำไง ไหนทำหน้าหล่อ
ทำแบบนี้
ทำแบบไหน
แบบนี้
แล้วแล้วหล่อไหมเนี่ย
รอ
อืม
แต่ไม่สวย
ใครสวยที่สุด
แม่
ใครหล่อที่สุด
thanwa
บายบายจุ๊บ
คุณแม่คุณแม่ครับ
เออ ครับผม
แบบแบบนี้นะมันก็จะมันก็จะมุดเข้าไปได้
เหรอครับมุดเข้าไปแบบไหนครับไหนมุดให้คุณแม่ดูสิ
นี่ไง
ไหนมุดแบบไหนอ่ะ
มุดแบบแบบนี้นี่ไง
โอ้แต่ละคน อืม ไหนว่าไหนมุดลองกระโดดดูสิ โอ้มันกระโดดได้หรือเปล่ามันหนักตูดหรือเปล่านะวาย ทำไมตูดมันเป็นแบบนั้นล่ะวายวายวาย ตูดเต็มเลยน้องเดย์ ใช่ครับ เราจะไปทำขี้ตมอีกเหรอน่ะ โอ้โห อืม แต่ น่าจะใช่แหละ วายวายกลับมาแล้วครับท่านวาย มันเป็นยังไงเนี่ยมันสนุกขนาดนั้นเลยนะพี่น้องนี่
ใช่
เรากำลังทำขนมอะไรอยู่ครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะไหนทำหน้าแบบเมื่อกี้ใหม่สิ ไหนทำหน้าแบบเมื่อกี้ใหม่สิ ไหนทำหน้าแบบเมื่อกี้ใหม่สิ
แม่ตัวอะไรผมมาดิ
ว้ายแม่คิดว่าปลาอะไรปลามือ ใช่ปลามือ น้องปลาหมึกเหรอที่ได้เป็นปลาหมึกอะครับ อืม
แม่แม่ของเราเป็นปลาลีมือ
เหรอครับไหนมันโผล่มาแบบไหน อืม ไหนดูซิมันโผล่มาแบบไหน ว้ายน่ากลัวจังตัวอะไรเนี่ยทำไมมันน่ากลัวแบบนี้ว้าย
แม่ปลาอะไร
ปลามือมันน่ากลัวแบบนี้ทำไมมันน่ากลัวแบบนี้ล่ะ โอ้น่ากลัวจังเลยนะน้องเดย์เนาะ โอเคอ่ะน้องเดย์พอแล้ว
แม่ดีใจมากเลยอะประโยคเนี้ย
พี่ว่าพอยังพี่ว่า
มาลูกไป จับมือ
พี่ว่าพอว้าย ว่าใครตด ว่าเหม็นไหม เหม็นไหมครับ ว่าไปยังวะ ว่าจะไปยัง
ไปแล้ว
อ่ะป่ะต่างคนต่างไปบ๊ายบายบ๊ายบายขี้ตมก่อน
บ๊ายบาย
แต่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 ว่าต้องเดินไปถึงบ้านยายป่องก่อนนะ ถึงแม่จะพาล้างตัวได้เพราะเดี๋ยวไม่มีคนขับรถโอเคไหม ได้ไหมครับลูก
ได้
ได้ไหมครับ
ได้
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
พี่จอมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บขี้ตมก่อน บอกว่าจิ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันอะไรนะ
เดี๋ยวเจอกันคราวหน้า
ครับ
บายมามาไหม